คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ การวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก็วันนี้นะครับพาไปชมเกมฟุตบอลโลกนะครับลงแข่งขันเวลาตี 2ตรงนะครับเป็นการพบกันระหว่างบราซิลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เซอร์เบีย ก็สถิตินะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด2ครั้งก็เป็นฝ่ายบราซิลชนะทั้ง2เกมนะครับคู่นี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับ10 ครั้งหลังสุดของบราซิลนะครับก็ชนะ8เสมอ2ยังไม่แพ้นะครับส่วน10ครั้งหลังสุดของเซอร์เบียชนะ7เสมอ1แพ้2นะครับวันนี้เรามาดูราคาแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านบราซิลนะครับเป็นฝ่ายต่อ1ลูกจ่ายน้ำ 0.88 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.05 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคา แฮนดิแคปนะครับมีการขยับไหลให้เจ้าบ้านบราซิลเป็นฝ่ายต่อ 1.25 นะครับหรือว่าลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ จ่ายน้ำล้นนะครับจ่ายน้ำ 1.02 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.91 ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.5 นะครับ2ลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.95 ด้วยกันทั้งฝั่งสูงฝั่งต่ำนะครับจ่ายเท่ากันปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลามีการขยับนะครับไหลไปเป็น 2.75 หรือว่า2ลูกครึ่งควบ3นั่นเองนะครับจ่ายน้ำ 0.92 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.98 ให้ฝั่งต่ำนะครับ ต่อมาเรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูบอกว่าราคาเปิดจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.50 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.00 พูทีมเยือนชนะจ่าย 7.00 นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับจ่าย 1.45 พูเสมอเต็มเวลานะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 4.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 7.00 นะครับก็จากเรทราคาไหลนี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.45 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้แต่การันตีการมี1ประตูนะครับจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นนะครับเรามาลุ้นประตูที่2จากทั้ง2ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกบราซิลครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ